สวัสดีค่ะ เราจะมาสอนวิธีการใช้โปรแกรม Macromedia Authorware 7 นะคะ ก่อนอื่นเราต้องทำการติดตั้งโปรแกรมก่อนค่ะ ให้เราไปที่ตัว Setup ค่ะ รอสักครู่นะคะ จากนั้นก็จะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมานะคะ ให้เรากด Next ค่ะ กดเพื่อที่จะทำการติดตั้งโปรแกรมอะค่ะ การติดตั้งโปรแกรมอาจจะใช้เวลานานสักเล็กน้อยนะคะ ค่ะ อันนี้คือการติดตั้งเสร็จเสร็จแล้วนะคะ ให้เรากด Finish เลยค่ะ ให้เราไปคลิกที่ไอคอนโปรแกรมอะค่ะ แล้วก็คลิกขวาเพื่อที่จะ Set to ออกมาไว้ที่หน้าเดสก์ท็อปค่ะ เพื่อที่จะสะดวกต่อการใช้การเรียกใช้โปรแกรมอะค่ะ อันนี้นะคะโปรแกรมค่ะ เราใช้งานได้นะคะ แต่ว่าเราจะใช้ได้แค่ สามสิบ วัน ถ้าเราไม่ได้แคคมันนะคะ ก่อนอื่นเราก็มาแคคได้เลยค่ะ ดับเบิลคลิกเลยค่ะ กด Yes ค่ะ ก็จะขึ้นให้เราใส่ชื่อผู้ใช้นะคะ แล้วก็กรอกไปเลยค่ะ ตรงนี้ก็คือให้เราใส่ serial number นะคะ serial number ก็คือตรงนี้ค่ะ ให้เรา copy ไปใส่ได้เลยค่ะ สังเกตง่ายๆว่าถ้าเราใส่ serial number ถูกจะมีเครื่องหมายถูกตรงนี้ค่ะ แล้วเราก็กดโอเคค่ะ อันนี้ก็คือเข้ามาในตัวโปรแกรม Authorware เจ็ด แล้วนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราทำการติดตั้งโปรแกรมเสร็จแล้วนะคะ ให้เราไปคลิกที่ไอคอนของโปรแกรมอะค่ะ อันนี้เป็นหน้าตาของโปรแกรม Macromedia Authorware 7 นะคะ หน้าตาเป็นอย่างนี้ค่ะ เราก็มารู้จักกับส่วนประกอบต่างๆของโปรแกรมเลยนะคะ ส่วนแรกค่ะ ส่วนที่หนึ่ง Title Bar Title Bar เป็นบาร์ส่วนบนสุดของทุกๆโปรแกรม และมักเป็นที่อยู่ของชื่อโปรแกรมนั้นๆนะคะ ก็คือเนี่ยค่ะ ส่วนนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วส่วนที่สองนะคะ ส่วนที่สองเป็น menu bar ค่ะ เป็นบาร์รวบรวมกลุ่มคำสั่งต่างๆ ที่โปรแกรมมีมาให้เลือกใช้งาน แต่ละเมนูที่เห็นยังมีคำสั่งย่อยๆ ให้เลือกใช้งานได้อีกค่ะ นี่นะคะ ส่วนที่สอง แล้วส่วนที่สามนะคะ ส่วนที่สามก็คือ Toolbar Toolbar คือบาร์ที่อยู่ของภาพไอคอน คำสั่ง และส่วนส่วนใหญ่ภาพที่ Toolbar มักจะซ้ำกับบางคำสั่งใน menu bar ก็คืออันนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ คือ Toolbar ส่วนที่สี่นะคะ ส่วนที่สี่คือ icon palette ค่ะ เป็นกล่องเก็บไอคอนต่างๆ เพื่อให้ผู้ใช้เลือกมาใช้งานได้ตลอดเวลา ที่สำคัญแต่ละไอคอนจะมีหน้าที่ที่แตกต่างกันค่ะ อันนี้คือ icon palette ค่ะ และส่วนที่ห้านะคะ Design Window ค่ะ Design Window เป็นหน้าต่างสีขาวๆ ที่ปรากฏขึ้น หน้าต่างเดียวทันทีที่เปิดโปรแกรม เป็นที่อยู่ของไฟล์ไลน์และใช้เป็นหน้าต่างสร้าง flowchart ในการนำเสนอค่ะ ก็คือส่วนนี้ค่ะ อันนี้คือ Design Window นะคะ เราจะมาเริ่มต้นวางแผนออกแบบสื่อนำเสนอบน Design Window นะคะ ก่อนอื่นเราต้องรู้จักกับส่วนประกอบของหน้าต่างกันก่อนนะคะ ส่วนแรกก็คือ Flow Line นะคะ เป็นเส้นตรงด้านซ้ายสุดของ Design Window ขยับและก็จับต้องไม่ได้ค่ะ หน้าที่ของ Flow Line ก็คือคอยรองรับไอคอน ที่ผู้ออกแบบจะนำมาวางเรียงลักษณะ flowchart ช่วยให้นำเสนอเป็นลำดับต่อเนื่องค่ะ Level นะคะ Level ระดับวางกลุ่มตัวแสดงค่ะ ตรงนี้ค่ะ Level แสดงลำดับชั้นของกลุ่มตัวแสดง ที่เรียงลำดับไว้กับ Flow Line ช่วยให้เห็นระดับความซับซ้อนของงานนำเสนอ ค่ะ ต่อไปเราก็จะมาวางไอคอนบน Design Window นะคะ ให้เราไปที่ Icon Palette นะคะ ให้เราเลือกไอคอนนะคะ ในที่นี้เราเลือก Display Icon นะคะ ให้เราคลิกแล้วก็ลากมาวางบน Flow Line ค่ะ จะสังเกตได้ว่าหลังจากที่เราปล่อยคลิกแล้ว จะได้ไอคอนที่เลือกมาวางอยู่บน Flow Line ค่ะ มารู้จักกับ Display Icon กันนะคะ Display Icon เป็นที่สำหรับเก็บตัวแสดง เมื่อ Display Icon มีหน้าที่เพียงจัดเก็บตัวแสดง หากต้องนำเสนอตัวแสดงนั้น ต้องนำไปแสดงในหน้าต่างอื่น แล้วก็ชื่อของ Display Icon นี้นะคะ เราสามารถเปลี่ยนเปลี่ยนชื่อได้นะคะ แล้วก็เปลี่ยนเลยค่ะ อันนี้เราก็เปลี่ยนชื่อให้กับ Display Icon แล้วนะคะ เราสามารถเข้าไปดูตัวแสดงใน Display Icon ได้นะคะ ก็คือเราก็ดับเบิลคลิกเข้าไปค่ะ หลังจากที่เราเปิดเข้ามาดูตัวแสดงใน Display Icon นะคะ เราก็จะเจอหน้าต่างเนี้ยค่ะ และที่สำคัญก็คือ เราเจอแถบเครื่องมือเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งแถบนะคะ ชื่อว่าแถบเครื่องมือ Toolbox ค่ะ หรือเรียกง่ายๆว่ากล่องเครื่องมือนะคะ เรามารู้จักกับกล่องเครื่องมือเลยดีกว่าค่ะ ตัวแรกนะคะ Pointer ค่ะ ย้ายและแต่งภาพนะคะ ตัว A ค่ะ เครื่องมือพิมพ์ข้อความค่ะ แล้วก็ลงมาข้างล่างนะคะ สามตัว เครื่องมือลากเส้นและรูปทรงหลายเหลี่ยมนะคะ และถัดมาค่ะ เป็น สามตัวนี้นะคะ คือเครื่องมือวาดภาพค่ะ และลงมาในกรอบนี้นะคะ เป็นใส่สีรูปภาพและข้อความค่ะ ลงมาอีกเป็นวาดเส้นและหัวลูกศรนะคะ ลงมาถัดมาข้างล่างนะคะ เป็นสีแสดงภาพค่ะ และสุดท้ายนะคะ กำหนดสีและลวดลายพื้นภาพค่ะ หลังจากที่เรารู้จักกับเครื่องมือต่างๆใน Toolbox แล้วนะคะ ในที่นี้เราก็จะยกตัวอย่างจาก Text Box เนี่ยค่ะ แล้วก็คลิกที่ไอคอน Text Box เนี่ยค่ะ ให้เกิดเป็นเคอร์เซอร์อย่างนี้ แล้วเราก็นำมาวางในหน้าต่างนี้ค่ะ จากนั้นเราก็พิมพ์ค่ะ ค่ะ เราสามารถตกแต่งได้ด้วยนะคะ ทำให้เปลี่ยนแบบ ให้มันเป็นตัวใหญ่ ตัวหนา ตัวเอน แล้วก็มีเส้นใต้ได้ด้วยนะคะ หลังจากที่เราได้ทดลองทำกันไปแล้วนะคะ ต่อไปนี้เราก็จะมาทำการเซฟนะคะ ให้เราไปที่ไฟล์ค่ะ แล้วก็เลือกเซฟนะคะ แล้วจะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมานะคะ ให้เราคลิกไปที่ไดรฟ์ที่เราต้องการจะจัดเก็บนะคะ ในที่นี้เราเก็บไว้ในไดรฟ์ D นะคะ อันนี้เราใช้ชื่อว่า test นะคะ แล้วเราก็กด save ค่ะ ในจะสังเกตได้ว่าตรงนี้ชื่อตรงนี้จะเปลี่ยนไปนะคะ เป็นชื่อที่เราตั้งไว้อะค่ะ ต่อไปเป็นขั้นเตรียมการนำเสนอนะคะ เราจะยกตัวอย่างที่ property กับขนาดนำเสนอนะคะ ขนาดของการนำเสนอนั้นอะจะดูแตกต่างจากสื่อชนิดอื่น เช่น หากจะเปรียบกับงานออกแบบสิ่งพิมพ์ เราไม่สามารถนำไม้บรรทัดมาวัดเปรียบเทียบจากของจริงได้ และบ่อยครั้งงานนำเสนอจะล้นจอภาพ หรือเหลือเพียงขนาดเล็กไป ลอยอยู่มุมใดมุมหนึ่งของจอภาพ ดังนั้น เราจึงแทรกคำอธิบายเรื่องความละเอียดหน้าจอที่เหมาะสมไว้กับสื่อชนิดนี้ด้วย ต่อไปนะคะเราก็จะสั่งไปที่ Modify นะคะ เลือกที่ไฟล์ แล้วก็ไปที่ Property ค่ะ ก็จะได้หน้าต่าง Property File ขึ้นมานะคะ อันนี้เราก็จะคลิกเลือกที่ หนึ่งพันยี่สิบสี่ นะคะ ต่อไปเราก็จะกำหนด Option นะคะ กลุ่มของ Option Property File ใช้กำหนดส่วนประกอบในหน้าต่างนำเสนอ ก็คือให้คลิกที่ช่อง Click Box อะค่ะ หน้า Title Bar ให้มีเครื่องหมายขีดถูก สั่ง Replay เพื่อดูผลนะคะ ต่อไปเป็นการสั่งนำเสนอนะคะ ก็คือให้เราไปที่ Control นะคะ คลิก แล้วก็เลือกที่ Play ค่ะ อันนี้ก็จะได้หน้าต่างที่เราทำออกมานะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาเรียนรู้เรื่องจังหวะของการนำเสนอนะคะ ให้เรามาคลิกที่ไอคอนนี้ค่ะ ลงไปไว้ระหว่าง Display Icon นะคะ แล้วเราก็พิมพ์ชื่อใส่เข้าไปค่ะ อันนี้ก็คือจังหวะรอการนำเสนอก็คือ Display Icon ที่หนึ่ง จะมา Display Icon ที่สอง ต้องใช้เวลา สอง วินาทีนะคะ อันนี้เรายังไม่ได้ใส่เวลา เราต้องดับเบิลคลิกที่ไอคอนนะคะ แล้วเราก็มาใส่ค่าเวลาในนี้ค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ จากนั้นเราก็กด Play ค่ะ ต่อไปมารู้จักกับ Motion กับภาพเคลื่อนไหว Motion หรือ Animation สามารถสร้างได้ด้วย Authorware แต่ภาพเคลื่อนไหวประเภท Motion จัดว่าเป็นภาพนิ่งเคลื่อนไหว ขั้นตอนในการทำ คลิกเลือก Display Icon ลงมาวางไว้ แล้วก็ให้เปลี่ยนชื่อเป็น เอฟ หนึ่ง จากนั้นก็ดับเบิลคลิก แล้วก็แทรกรูปเข้ามา แล้วก็โอเค จากนั้นก็ให้ปิด แล้วก็นำ Motion ลงมาวางไว้ เปลี่ยนเป็น เอ็ม หนึ่ง แล้วก็ให้ดับเบิลคลิก แล้วเปลี่ยนเป็นศูนย์ เป็นศูนย์